เหรียญที่ต้องการจะเก็บไว้เพื่อที่จะ ขึ้นเงินได้เลยนะคะควรเก็บเหรียญที่หายากเหรียญตัวติดผลิตน้อยเหรียญที่ แบบ เขาหากันนั่นนะคะ ก็ศึกษาเอานะคะเปิดอินเทอร์เน็ตเปิดช่องทางนะคะในโซเชียลอะดูก็จะรู้นะคะอย่างเนี้ยค่ะ10 บาทปี41นี่ขายใครก็ได้ไม่ต้องขายป้านาถคนอื่นก็รับนะคะ1 บาทโปรยข้าวเนี่ย1 บาทแม่โพสพอย่างเงี้ยนะขายคนอื่นเขาก็รับนะคะเนี่ยอย่างบาทครุฑเหมือนกัน เอเปก เช่นกันเนี่ยค่ะทุกเหรียญที่เขานำมาเนี่ยแบบนี้นะคะอย่างที่เป็นนายกตัวอย่างเนี่ย ทุกเหรียญเนี่ยคือขายใครได้เลยนะคะไม่ต้องไปวิ่งหาว่าใครรับบ้างที่ไหนรับฉันต้องการขายใครจะรับซื้อฉันไหมไม่ต้องเลยนะคะไม่ต้องเลยไม่ต้องถึงขนาดนั้นเลยนะคะมาได้เลยค่ะทุกที่ทุกคนรับหมดเลยนะคะ ในวงการ ค้าขายเหรียญนะคะทุกคนที่เขาขายเหรียญน่ะ ที่เขาซื้อขายเหรียญที่คนที่ทำการซื้อทำการขายนะคะเหรียญในมือเป็นหน้าที่เห็นเนี่ยนะคะ รับประกันได้เลยค่ะเป็นหน้ารับประกันว่าทุกร้านรับซื้อหมด ค่ะแต่ราคาจะอยู่ที่การตกลงกันระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขาย นะคะอย่างที่ป้านาถบอกอะราคาอยู่ที่ตกลงกันที่ป้านาถเคยบอกตลอดเลยว่าให้ถามราคาก่อนว่าร้านไหนให้ราคาแพงค่อยขายร้านนั้นนะคะทุกคนจำไว้นะคะค่ะ อันนี้เก็บก่อนมาดูต่ออันอื่น เก็บไว้ตรงโน้น นะคะ แล้วก็เหรียญเนี่ยค่ะป้านาก็ยังบอกเขาว่า แล้วก็มามีเหรียญอันนี้ป้านายังบอกเขาว่าทำไมเพิ่งเอามาขายตอนที่หาของกันเยอะๆตอนที่เขาความต้องการสูงๆทำไมไม่เอาออกมาเธอเขาบอกว่า ก็คิดเหมือนกันแหละคือตอนที่คนหาของเราก็ไม่ต้องการใช้เงิน นึกออกใช่ไหมคะที่ป้านาถพูดแบบนี้คือตอนที่คนเขาหาของที่เรามีของเก็บเราก็ไม่ได้ต้องการใช้เงินค่ะเราก็ไม่เดือดร้อนว่างั้นนะคะ แต่เผอิญว่าช่วงนี้ของก็ราคาลง เราก็ต้องการใช้เงินดูสิราคาจากเมื่อก่อนป้านาถซื้อถึง15 บาทใช่ไหมคะ15 18เคยซื้อ20ก็เคยซื้อนะคะผ่านใช้นะคะ ช่วงนั้นเขาก็ไม่ได้มาขายณตอนนี้เหลือ11 12 บาทเขาเอามาขายป้านาก็บอกว่าป้านาให้ราคานี้นะ11 12 บาทนะ อย่างเหรียญนี้ ช่วงนั้นเคยราคาถึง ราคาถึง20เกิน20ค่ะ เหรียญ1เหรียญ2บาทปี2550ราคาเคยสูงถึง 20-30 บาทนะคะแต่ปัจจุบันเหลือ5บาท41เช่นกันก็เคยสูงถึง20บาท51ค่ะขออภัย2บาทปี51ราคาเคยสูงถึง เกิน20บาท นะคะปัจจุบันเหลือ4บาทค่ะ ก็คุยกับน้องเขาว่าทำไมเธอเพิ่งมาขายตอนนี้ทำไมเธอไม่ขายตอนที่ ได้ราคาสูงๆเขาบอกตอนนั้นเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนเขาก็ไม่ได้อยากขาย ค่ะ เขาต้องการใช้เงินช่วงนี้ เขาก็มาขายช่วงนี้ก็ต้องเข้าใจเนาะนี่แหละค่ะนี่แหละค่ะปัญหาตอนที่ราคาสูงๆเราก็ไม่อยากขายดูสิอันนี้ก็เหรียญเงินนะคะทุกคนอันนี้ปนมากับเหรียญ1บาทค่ะ ปนอยู่กับเหรียญ1บาท เหรียญ1บาทหมุนเวียนปัจจุบันนะคะเนี่ยเขาเท่ากัน นะคะเขาเท่ากันกับเหรียญ1บาท เขาปนมา จริงๆเขาเป็นเหรียญเงิน เหรียญเงินในสมัยรัชกาลที่5ดูสิ ยังปนมากับเหรียญ1บาทเลยดูนะทุกคนดูนะเห็นไหมคะ ปนมาเฉยเลย ค่ะ เนี่ยป้านาพยายามดูเพราะป้านาคิดเงินให้เขาแล้วค่ะคือนับแล้วก็รวมกันมาหมดแล้วก็คิดเงินบางอย่างก็ ไม่ได้มีส่วนต่างนะคะบางเหรียญ ไม่มีส่วนต่างค่ะแลกหน้าเหรียญเลย บางเหรียญนะคะแลกหน้าเหรียญไม่มีส่วนต่างอะอย่างเช่นนะคะ ที่แลกหน้าเหรียญอะเหรียญนี้ก็คือแลกหน้าเหรียญ ไม่ใช่แลกหน้าเหรียญแลกราคาจองค่ะ 2,000 ไอ้200ขออภัยค่ะจอง200นะคะน้องเขามาให้200อย่างนี้น้องเขาก็เอามาให้แลกค่ะแลกหน้าเหรียญเลยนะคะอย่างนี้ค่ะเนี่ยที่หลายคนชอบถามมาว่ารับซื้อไหมราคาเท่าไหร่ นะคะซื้อไหมรับซื้อไหมราคาเท่าไหร่มีเยอะใช่มีเยอะค่ะมีเยอะจริงๆทุกคนมีเยอะหมดเลยนะคะอันนี้เขามาให้แลกหน้าเหรียญค่ะ แทบจะให้ฟรีด้วยซ้ำนะคะ เหรียญ25สตางค์ กาญจนาค่ะ ไม่ได้ซื้อนะคะไม่ซื้อค่ะน้องเขาเอามาให้เฉยๆเลยค่ะนะคะ มาชมต่อ เก็บไว้ รวมไว้เดี๋ยวเอาออกแล้วเดี๋ยวจะมาเก็บลำบากอีกนะคะ เนี่ยค่ะเหรียญ25สตางค์กาญจนาเอามาให้เฉยๆเลยไม่ได้ซื้อไม่ได้หาเลย เมื่อกี้มีเหรียญอ๋อ เนี่ย อันนี้ก็เป็นเหรียญเงินนะคะทุกคน เหรียญเงินกาญจนานะคะเหรียญเงินกาญจนาน้องก็บอกมี600อยู่อีกเหรียญหนึ่งแต่เขาไม่ได้หยิบมาอันนี้จะเป็น300 150เขาจะมีชุดนี้เขาจะมี150 300 600ค่ะทั้งชุดจะมี3เหรียญนะคะเหรียญกาญจนาเหรียญเงินกาญจนาค่ะ ใน1ชุดนะคะใน1ชุดถ้าครบชุดเลยนะคะจะมี3เหรียญด้วยกันนะคะ หน้าเหรียญ150หน้าเหรียญ300และหน้าเหรียญ600ค่ะ3เหรียญ เหรียญ1บาท เหรียญ1บาทรัชกาลที่5ค่ะเห็นไหมคะสยามมินอันนี้เป็นเนื้อเงินแท้นะคะทุกคนเหรียญหมุนเวียนต้องกลับแบบนี้นะคะทุกคนเนี่ยค่ะอ้อขออภัยค่ะ โอ้ป้านานี่ให้ข้อมูลผิดพลาดนะคะป้านาต้องขออภัยเป็นอย่างสูงค่ะ เหรียญ1บาทรัชกาลที่6นะคะทุกคนค่ะป้านาให้ข้อมูลผิด นะคะเป็นเหรียญ1บาทของรัชกาลที่6นะคะช้างสามเศียรค่ะ เนี่ยค่ะ เหรียญเงินแท้ ชนิดราคากลับผิดอีกแล้ว ดูใหม่เหรียญเงินแท้นะคะ มหาวชิราวุธสยามมินนะคะเหรียญหมุนเวียนต้องกลับแบบนี้ค่ะ นะคะ สยามรัฐนะคะชนิดราคา1สลึงค่ะ1สลึงพ.ศ. 2462ค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ2462ร้อยกว่าปีแล้วนะคะเหรียญนี้ปีนี้ปี2566ใช่ไหมคะเกิน100ปีแล้วค่ะเหรียญนี้นะคะนี่เห็นไหมคะสภาพเขายังสมบูรณ์อยู่แล้วเขายังเก็บ คือโลหะที่ผลิตเป็นเงินแท้คงทนคงสภาพ เก็บไว้ได้นานค่ะเหรียญเงินแท้รัชกาลที่6นะคะ1สลึงพ.ศ. 2462ค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะขอจบไว้ตรงนี้ก่อนนะคะทุกคนค่ะขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะคะขอให้ทุกท่านนะคะสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ